สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ อย่าเพิ่งเครียดนะเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราเห็นแล้วว่าหลายเหรียญที่เราถืออยู่ตอนนี้เป็นขาลง ถ้าผมเอาข่าวไม่ดีมาอ่าน เพื่อนสมาชิกก็คงจะบอกว่ารู้แล้วพี่ตามอยู่ รู้ในเรื่องของเฟดรู้ในเรื่องของเหตุการณ์ในคาซัคสถาน แล้วก็ long liquidation โดยเฉพาะสายฟิวเจอร์เนี่ยตอนนี้กำลังเครียดอยู่นะครับ เข้าใจความรู้สึกตรงนั้น ถ้าผมเอาข่าวดีมาอ่าน เพื่อนสมาชิกก็คงบอกว่ามันไม่ได้ช่วยพอร์ตผมเลยพี่ เพราะว่าผมลงมา สามสิบ สี่สิบ บางคน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อวานนี้ผมทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับภาษีคริปโต มีเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามากว่า หนึ่งพัน คอมเมนต์นะครับ ผมอ่านเสร็จเรียบร้อยนะครับ ประมาณตอนตีสองเนี่ยประมาณ แปดร้อย เก้าร้อย คอมเมนต์นะครับ ก็อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็เห็นถึงความรู้สึกของเพื่อนๆในช่องนี้นะครับ ที่รู้เลยนะว่าเรากำลังเครียดกันอยู่นะฮะ หลายคนค่อนข้างที่จะในในตัวหนังสือที่เขียนมาเนี่ยนะมันอ่านความรู้สึกกันได้นะฮะ ก็จะมาเตือนเพื่อนๆนิดนึงว่าอย่าลืมเป้าหมายที่แท้จริงของเรานะครับ ที่เราเข้ามาลงทุนบนตลาดคริปโต เราต้องการจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ เช่นกันกับสายหุ้นสาย Forex ต่างๆเนี่ย เราต้องการที่จะมีชีวิตทางการเงินนะครับ ที่เรียกว่า financial freedom อ่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าลืมว่าตอนนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าเราถึงแม้ว่าพอร์ตเราเป็นเป็นขาขึ้นแล้วเราทำกำไรเนี่ยนะฮะ แต่ถ้าเรามีสุขภาพจิตที่ไม่ดีแล้วเราเครียดกับสิ่งต่างๆรอบตัวที่มันกำลังเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ต่างๆที่วันนี้ก็มีสายพันธุ์ใหม่เข้ามานะครับ โอกาสที่เราจะได้ความเป็น freedom มันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ในการทำสิ่งต่างๆที่เราเคยทำในช่วงก่อนโควิดมันจะเกิดขึ้นเมื่อสองปีที่แล้วนะฮะ สุดท้ายเราก็ยังต้องอยู่บ้านนะครับ สุดท้ายหลายคนจะต้องอยู่กับครอบครัว work from home โอกาสที่จะมีปากมีเสียงกับคนในครอบครัวค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ความเครียดที่เกิดจากการลงทุน ความเครียดที่เกิดจากข่าวต่างๆเนี่ย มันมีผลกระทบต่อสุขภาพจิตเราพอสมควร เพราะนั้นอยากจะให้เพื่อนๆมองถึง area ที่เราสามารถ improve ได้นะครับ ตอนนี้เราอาจจะพัฒนาพอร์ตการลงทุนเราไม่ได้นะ มันเกินเกินการ control ของเราอะนะฮะ เราอาจจะ control ในเรื่องของสายพันธุ์ใหม่ไม่ได้นะครับ เราอาจจะ control ในเรื่องต่างๆนานารอบตัวเราไม่ได้นะครับ แต่สิ่งที่เรา control ได้ก็คือสุขภาพจิต สุขภาพกายของเรา อยากให้เพื่อนๆโฟกัสในเรื่องของการลงทุนตรงนั้นด้วยนะครับ ใครที่ดูวิดีโอนี้อยู่ที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยเนี่ยนะฮะ เหวี่ยงแขนเลยเพื่อนๆนะฮะลุกขึ้นมาเหวี่ยงแขนลุกขึ้นมาเริ่มอะไรสักอย่างกระดิกนิ้วก็ได้อะนะขอให้คุณเริ่มนิดนึงขอให้คุณแบบเผาแบบหนึ่งแคลอรี่ก็ได้อะนะฮะ แล้วก็นะฮะพยายามแบบ ทำอะไรที่มัน พัฒนา ใน area ที่เราสามารถพัฒนาได้นะครับ ทำความสะอาดบ้านนะครับทำจิตใจให้สะอาดนะฮะโต๊ะทำงานที่ นะคุณดูคลิปนี้อยู่นะฮะหรือจะบนเตียงหรือจะ ที่ไหนก็ตามนะในห้องรับแขกเนี่ยนะฮะ ทำสิ่งต่างๆให้มันสะอาดตานะครับเตรียมความพร้อม มันมีลงมันก็ต้องมีขึ้นนะครับวันที่มันขึ้นเนี่ยทุกอย่างมัน สะอาดสะอ้านทุกอย่างมันพร้อมที่จะใช้งานนะครับ อพอสายพันธุ์ต่างๆมันหายไปเนี่ยเราอาจจะไปเที่ยวด้วยความสบายใจและเราอาจจะมีพื้นฐานสภาพจิตใจที่พร้อมพื้นฐานสภาพร่างกายที่พร้อมในการที่จะออกไปทำสิ่งต่างๆนานานะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆอย่าลืมนะครับทุกอย่างมันคือการลงทุนนะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ สุขภาพจิตนะลงทุนกับจิตของเรานะฮะลงทุนกับสุขภาพของเราลงทุนกับหลายๆอย่าง ตัวผมไม่ใช่กูรูนะครับเพื่อนๆไม่ใช่อาจารย์นะตัวผมนี่ผมเป็นกูรูทิปนะครับ เพราะว่าหลายๆอย่างที่ผมอธิบายให้เพื่อนๆฟังเนี่ยมันก็เป็นการเตือนสติผมด้วย ทุกวันนี้ผม สิ่งที่เป็นศัตรูที่สุดก็คือความขี้เกียจนะครับ พยายามจะออกกำลังกายพยายามจะเดินทุกวันพยายามจะ วิดพื้นพยายามจะนะขยับตัวแล้วก็ ตั้งเวลาไว้นะครับว่าหนึ่งชั่วโมงผมจะทำงานทำความสะอาดออฟฟิศผมนะครับสองชั่วโมงผมจะออกกำลังกายแล้วก็นะฮะสามชั่วโมงจะมาทำเกี่ยวกับวิดีโอตอบคอมเมนต์แล้วก็หาข่าวอะไรประมาณนี้นะครับพยายามจะแบบซอยเวลาให้มันมีค่าที่สุด มันอาจจะลืมในเรื่องของการติดดอย <laughs> ลืมในเรื่องของข่าวไม่ดีลืมในเรื่องของสิ่งที่เราควรจะเปลี่ยนโฟกัสออกมานะครับเพราะผมบอกได้เลยว่า หลังจากที่ในอนาคตเนี่ยสมมุติเราอยู่ในช่วงที่พอร์ตมัน เขียวๆนะครับแล้วก็สายพันธุ์ต่างๆมันอาจจะเบาลงนะครับทุกคนอาจจะมีภูมิมากขึ้นแล้วนี่ผมเดาเอานะฮะ มันอาจจะมีเหตุการณ์อื่นๆบนโลกนี้ที่ นะครับมาสร้างปัญหาให้กับ คนไทยสร้างปัญหาให้คนในโลกนี้ อีกก็ได้นะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ ไอ เทคโนโลยี เอ ไอ ซึ่ง มันมีทั้งคุณและโทษนะครับในเรื่องของ การ กำจัดหลายๆอาชีพออกไปบนโลกนี้นะครับกับสิ่งที่เรากำลังพัฒนาอยู่บนบล็อกเชนต่างๆเนี่ยมันจะมาทำให้หลายๆอาชีพเนี่ยสูญพันธุ์ไปนะเพื่อนๆใครที่มีงานประจำอยู่เนี่ยผมรู้เลยว่าอนาคตมันไม่สดใสเหมือนกับ ยุคก่อนๆนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะต้องเข้ามานะฮะเรา สิ่งที่เราเตรียมพร้อมได้ก็คือ mindset ของเราถ้าเราเสียตรงนี้เราเสียหมดเลยเสียตังค์เสียสุขภาพเสียทุกอย่าง เสียทุกอย่างเลยนะเพื่อนๆนะครับ มันสำคัญมากๆเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดยังไง ก็เอาละวันนี้จะมาให้กำลังใจเพื่อนๆนะครับเราพูดถึงข่าวได้ทุกวันเราพูดถึงแนวโน้มของตลาดได้ทุกวัน แต่ ในสถานะแบบนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่สามารถไปหาญาติพี่น้องไม่สามารถไปหา คนที่เราเคยปรึกษาพี่ที่เรานับถือ ที่จะมาให้กำลังใจเราได้นะครับก็อยากให้วิดีโอนี้เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณทุกคนที่มีหลายท่านนะครับเป็นผู้ใหญ่ในช่องนี้ ตอนคอมเมนต์เข้ามาเนี่ยผมอ่านเนี่ยผมรู้เลยนะฮะเต็มไปด้วยความรู้ความสามารถที่มาแบ่งปันกันนะครับก็น้องๆทุกคนขอบคุณท่านที่เข้ามา ให้กำลังใจนะครับเช่นกันนะครับกำลังใจที่มีให้กันและกันในช่องนี้เนี่ยมันเงินมันซื้อไม่ได้นะครับ ก็ขอบคุณขอบคุณจริงๆนะครับนี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวันเช่นเคยนะครับเพื่อนๆการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม